นี่จ้ะทุกคนมาบ้านปีนี้ก็มาเจออีกแล้วมะสังนะคะ ทุกคนมะสังนี่ สดจากต้นนะคะนี่ นี่ให้ดูต้น อันนี้คือแก่แล้วมันก็จะร่วงมาเองนะคะ ทุกคนนี่ต้นต้นเห็นไหมคะ นู่นลูกดูลูกก่อนดกมากทุกคน ดกมาก ดู นั่นน่ะ ซูมให้ดูเลย คือดกจริงๆ เนี่ย ดกมากๆเลยนะคะ มีหลายคนถามอยู่ว่าขายไหมไม่ได้ขายนะคะทุกคนมัน มาเก็บไปทานได้เลย ไม่ได้ขายจ้า นี่ ดกมากธรรมชาติล้วนๆนะคะ พามาชมค่ะ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลย เนี่ยต้นจะเป็นหนามแบบนี้ เนี่ยส่วนลูกก็จะเป็นแบบนี้แข็งๆเหมือนมะนาวแต่ข้างในจะเป็นนิ่มๆผ่าเข้าไปข้างในจะเป็นมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ นี่จ้า สดจากต้นเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมจ๊ะทุกคน